สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพาชมวิดีโอจากกล้องวงจรปิดนะคะ ขโมยเข้าบ้านค่ะ วันที่ 22 พฤศจิกาที่ผ่านมานะคะ ปีนรั้วเข้ามาค่ะ พอมันเห็นกล้องวงจรปิดนะคะ มันก็เอากล้องขึ้นนะคะ ตอนนี้เรากับสามีก็อยู่ในบ้านนะคะ แต่ไม่รู้ตัวค่ะ พอมันเห็นกล้องวงจรปิดใช่ไหมคะ มันก็จะหยิบขวดพลาสติกนะคะที่เราใช้ปลูกเพาะต้นไม้เราไม่ได้ทิ้ง มันก็เลยเอามาปิดกล้องไว้นะคะ แล้วมันก็ลงไปข้างล่างค่ะ นี่ค่ะ เปิดประตูเข้ามาสามีไม่ได้ล็อกนะคะ เพราะว่าแกจะออกไปดูดบุหรี่ยืนดูดบุหรี่ตรงประตูอะค่ะ มันก็เปิดเข้ามาตอนมันเข้ามาเราอยู่ในห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำฝั่งขวามือฝั่งตรงข้ามกับห้องสามี ดูมันเดินเข้าไป เห็นสามีอยู่ในห้องนะคะสามีเรากำลังดูหนังอยู่นะคะ มันเห็นมีคนมันก็ออกไปนะคะ มันออกไป แล้วมันก็ขึ้นมาเอาขวดพลาสติกออกจากกล้องวงจรปิดนะคะ ไม่รู้ว่ามันออกทำไมก็ไม่รู้เนาะ มันคงคิดว่าเออกล้องคงไม่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยเพราะพวกเราไม่รู้ตัว แล้วมันก็ลงไปข้างล่างอีกนะคะ ลงไป มันเข้ามารอบที่สองนะคะ เนี่ยกำลังเข้ามาแล้ว สามีเราดูหนังในห้องนี้นะคะ เปิดเข้ามาแล้ว แล้วมันก็ย่องย่องย่องเบาอะค่ะ ย่อง ขึ้นไปข้างบนค่ะ ขึ้นไปชั้นสอง ส่วนเราเข้าห้องน้ำห้องนี้นะคะ ห้องตรงข้ามกับห้องที่สามีดูหนัง มันก็ขึ้นไปข้างบนนะ พวกมันก็ขึ้นมาข้างบนนะคะสองคนมันก็ดูไม่มีคนอยู่ข้างบน ก็คนนี้เข้าไปในห้องน้ำนะคะ อีกคนที่เข้าไปในห้องน้ำเข้าไปในห้องน้ำอีกยังค่ะอีกคนเข้าไปในห้องนั่งเล่นนะคะ เราไม่รู้ว่ามันหยิบอะไรใส่เป้นะคะ เพราะว่าเราจำไม่ได้ว่าเราวางอะไรไว้มั่ง แต่ไม่มีของมีค่าหรอกค่ะ แต่เป็นความโชคดีของเรามากเลยนะคะ ปกติเราจะวางกระเป๋าถือของเราอะไว้ในห้องนั่งเล่นเลย แต่วันนี้นึกยังไงไม่รู้ เราเอากระเป๋าถือของเราอะลงไปไว้ในห้องนอน โชคดีมากเลยค่ะ และโชคดีมากที่มันไม่ทำร้ายพวกเรานะคะ เนี่ยมันเข้าไปในโรงจอดรถแล้วมันก็ออกมาแล้วนะคะ มันเข้าไปในห้องน้ำอีก ไม่รู้เข้าไปทำไม เนี่ยฝากเพื่อนๆนะคะ แม้เราจะอยู่ในบ้านเราก็ต้องล็อกประตูหน้าต่างให้ดีๆนะคะ อันตราย ตรงนี้พอมันเห็นกล้องนะคะ มันก็เอาแมสขึ้นปิดจมูกมันนะคะ มาค้นในตู้ ในตู้นี้ก็ไม่มีอะไรค่ะ มีแต่กล่องแว่น มันลงมาแล้วนะคะ ไม่อยากจะคิดเลย ถ้าตอนนี้เบนเข้าห้องน้ำนะคะ หรือว่าเราออกจากห้องน้ำมาจ๊ะเอ๋มันนะคะ ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นนะคะ มันจะฆ่าเราหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ โชคดีที่เราไม่ได้ออกมา เบนก็ไม่ได้ปวดฉี่ปวดอะไรเลย แกก็ไม่ได้เข้าห้องน้ำนะคะ แกก็ดูหนังต่อ มันลงมาแล้วใช่ไหม แล้วมันก็ออกไป แล้วมันก็เข้ามาใหม่อีกนะคะ เข้ามา มาส่องดูสามีเราในห้อง ย่องเข้าไป แล้วมันก็ชี้ให้กันดูว่ามีอีกห้องหนึ่งเนาะ ตอนนั้นเราก็อยู่ในห้องน้ำ มันเปิดประตูเราก็ได้ยินเสียงอยู่เนาะ แต่เราก็นึกว่าเป็นสามีเราไง แต่เราก็เอะใจอยู่นะว่าทำไมเบนแกไม่พูดอะไร เพราะว่าปกติถ้าเราเข้าห้องน้ำนานอะ แกจะถามเนาะ แกจะพูด Hola cariño, ¿qué tal? ¿Todo bien? อะไรอย่างนี้เนาะ นี่มันก็ขึ้นมาข้างบนนะคะ มันก็ไปเอากระเป๋าอีก ไปเอาเป้มันอีกอันหนึ่งอันใหญ่อะ ตอนนั้นที่มันวางไว้ แล้วมันก็ปีนรั้วออกไปนะคะ คนที่สองปีนออกเสียงมันดังสามีเราก็เลยได้ยินแกก็เลยดูกล้องนะคะ พอดีกับเราออกจากห้องน้ำเราเห็นประตูแง้มๆเราก็เลยถามเบนว่าที่รักจะเปิดประตูหรอเบนก็บอกไม่ได้เปิด แกก็บอกว่ามีคนเข้าบ้านเรา แกก็เลยโทรเรียก112นะคะ สักพักตำรวจก็มาค่ะ ประมาณ 20 นาที นี่ตอนนี้มันออกไปได้1 นาทีแล้วใช่ไหม เราก็ออกมาจากห้องน้ำเราก็เห็นประตูเปิด เราก็เลยไปถามสามี สามีก็บอกไม่ได้เปิด หลอนมากเลยค่ะ เพื่อนๆต้องปิดประตูล็อกหน้าต่างนะล็อกประตูดีๆนะคะ เราหลอนมากเลย